สวัสดีครับ ผมชื่ออรรณพ คงดนตรีนะครับ อายุ 32 ปีนะครับ ก็คือมีปัญหาเป็นริดสีดวงนะครับ แล้วก็เป็นเส้นเลือดขอดเส้นใหญ่ด้วย เส้นเลือดขอดเนี่ยเป็นตั้งแต่ม.ต้นเลยครับผม ส่วนตัวครับมีอาการ เหมือนท้องผูกเรื้อรังก็คือถ่ายบ่อยเพิ่งมีอาการริดสีดวงประมาณ 2-3 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยครับ เริ่มจากแสบก้นบ่อยนะครับ แล้วติ่งก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ตอนแรกก็ยังอยู่ในข้างใน แต่พอมัน หนักเข้าหนักเข้าปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มออกมาแล้วประมาณระยะที่ 2-3 เนี่ยครับถ่ายเป็นเลือด คิดว่ามันเป็นปัญหาไม่ใหญ่มากก็เลยไม่ได้ไปหาหมอนะครับ พอใช้ชีวิตทุกวันทุกวันมันก็ทรมานมากขึ้นเรื่อยๆครับ ก็เลยรู้สึกว่าต้องหาอะไรมาดูแลตัวเองแล้วอย่างเงี้ยครับ พอมาลองกิน Ridji อะครับประมาณ 2-3 วันแรกอะคือเห็นผลเลยก็คือ มันถ่ายไม่เป็นเลือดครับแสบน้อยลงนะครับ ติ่งเนี่ยก็ยุบเข้าไปข้างในจากที่ตอนแรกมันโผล่ออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็ที่แบบประทับใจมากคือมันช่วยเส้นเลือดขอดด้วย เส้นเลือดขอดเนี่ย มันยุบลงเล็กลงแล้วก็นุ่มลงครับผมที่มั่นใจทานตัวนี้นะครับ เพราะว่าเห็นด็อกเตอร์เขาผลิตสินค้าเองนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลธรรมาภิบาลดีเด่น นะครับ ก็คือใช้วัตถุดิบที่ปลอดภัยนะครับ และมีงานวิจัยระดับโลกนะครับ ก็เลยมั่นใจที่ทานแล้วได้ผลจริงๆครับผม
สำหรับปัญหาโรคริดสีดวงนะครับเป็นปัญหาที่คนไทยเราเป็นกันเยอะ ตัวผมเองเนี่ยฮะ ได้รับคำปรึกษานะได้รับการคนมาขอคำปรึกษาในเรื่องของโรคริดสีดวงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะและส่วนใหญ่เป็นโรคที่คนไทยเราจะไม่ค่อยคุยกันนะครับสำหรับปัญหาโรคริดสีดวงเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เรามีการค้นคว้าและวิจัยเนี่ยร่วม3 ปีมาแล้วโดยที่เราทั้ง มีการไปค้นคว้าจากข้อมูล ในฐานข้อมูลของนักวิจัยแล้วก็เราก็ยังมีการไปดูของ ตำราแพทย์แผนไทยที่หมอเมืองเราทั้งหลาย ได้ศึกษาแล้วปรุงยากันมานะครับจนสุดท้ายเราได้เลือกสมุนไพรที่สามารถมาทำเป็นอาหารเสริมแล้วก็ตอบโจทย์ของริดสีดวงจากนั้นเราได้ทำตรงนี้นะฮะมาทดสอบในหมู่คนข้างตัวและคนใกล้เคียงกันจนกระทั่งมันตอบโจทย์ได้ผลค่อนข้างดีมากนะครับเราจึงนำ สมุนไพรตัวนี้มาทำผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่า Ridji ผมเองก็ค่อนข้างจะดีใจนะครับที่สินค้า Ridji นั้นได้รับการตอบรับนะครับจาก ผู้ใช้ค่อนข้างจะดีมากนะครับแล้วก็ ทราบมาว่าหลังจากที่การใช้แล้วก็ได้รับคำชมจากผู้ที่เป็นโรคริดสีดวงจริงๆมาเล่าให้ฟังว่าเขาค่อนข้างจะพอใจกับสินค้าตัวนี้อย่างดีมากครับขอบคุณครับ